หนูนาพาม่วนสวัสดีค่ะ มื้อนี้หนูนาสิพาพี่น้องเนาะค่ะ มาชมพิธีกรรมทางอีสานบ้านเฮานะคะ เป็นพิธีกรรมที่ชาวอีสานบ้านเฮามีความเชื่อว่า ถ้าผู้ใดได้เฮ็ดแล้วจะช่วยให้ขวัญที่เฮา ขวัญหนีดีฝ่อค่ะ หนีหายจากเนื้อจากคิงไปก็สิได้กลับคืนมาอยู่กับเนื้อกับตัวเนาะค่ะ ก็จะได้เป็นสิริมงคลต่อผู้ที่เฮ็ดพิธีกรรมนี้เนาะค่ะ ก็ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
มากินน้ำตาลและน้ำอ้อย หมอเฒ่าเอิ้นจ้อยๆ ขวัญเจ้าให้เต้ามา ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย ขวัญในและขวัญนอก ขวัญดอกและขวัญทาง ขวัญเอวาขวัญคิ้ว ขวัญบางในและหาวลม ขวัญผมดำดูอาจ ขวัญปากการแล้วเจรจา ขวัญตาและขวัญคิ้ว ขวัญนิ้วและขวัญเพียง ขวัญกำแพงกำไหล ละไม้นั้นขวัญมือก็ให้มาซะมื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย กินข้าวผีให้เจ้าหา เที่ยวปากผีให้เจ้าได้ ให้เจ้ามาได้ ให้เจ้ามาตามคนแม่มารดา ทั้งบิดาและเสือโพด ยาจุโกดโกธา ให้เจ้ามารักษาตนตัวเจ้า ตราบต่อต่อต่อที่ลาบะบ่ขาดเถิด โอ้ย พี่น้องทุกคนเนี่ย
พิธีสู่ขวัญก็เรียบร้อยเนาะ ผูกคอต่อ
เราเจ็บ
ขอบคุณครับ ผูกคอต่อแขนเนาะ ก่อนเนาะ
พิธีบายศรีสู่ขวัญนี่ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วเนาะค่ะ ก่อนสิจบคลิปนี้ไป หนูนาก็ขอฝากพี่น้องเนาะค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้หนูนานำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ